สร้างอาชีพพัฒนาความรู้ เผยแพร่ภูมิปัญญา ด้วยบริการวิชาการเชิงสร้างสรรค์ ในรายการมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนสร้างอาชีพพัฒนาความรู้เผยแพร่ภูมิปัญญาด้วยบริการวิชาการเชิงสร้างสรรค์สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ครับในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับเวลา 4 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ครับผมนายสุพจน์ ลานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการครับครับผมครับผู้ฟังครับในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของโควิด -19 กันต่อไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าถึงแม้ประเทศไทยของเราจะได้วัคซีนมาแล้วนะครับแต่ในเรื่องของการฉีดก็ยังอยู่ในจุดที่ต้องเขาเรียกว่ามีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นในสถานพยาบาลหรือผู้ที่ดูแลคนป่วยนะครับสำหรับโรงพยาบาลต่างๆนะครับหรือในเขตพื้นที่ที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับทางมหาวิทยาลัยครับมีโครงการดีๆอย่างหนึ่งก็คือโครงการอสมมทรธัญบุรีนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับหัวหน้าฝ่ายสุขภาพและอนามัยนะครับอยากให้ ทางพี่เขาได้แนะนำตัวสักครู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ น้ำอิงมาลัยนะคะ หัวหน้าฝ่ายสุขภาพและอนามัยงานกองพัฒนานักศึกษาค่ะ
ครับผมครับพี่น้ำอิงครับในส่วนของอสมมทธัญบุรีเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะ คือโครงการอบรมอาสาสมัครสุขภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ หรืออสมมทรธัญบุรีของเรา ซึ่งมหาวิทยาลัยมีนโยบายนะคะ มอบหมายให้กองพัฒนานักศึกษาจัดโครงการอบรมดีๆนี้ให้กับนักศึกษาของเรา ในทุกคณะ และวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจัดให้กับนักศึกษาปี 2 ถึงปี 4 เพื่อทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครสุขภาพ คอยเฝ้าระวัง เตือนเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนะคะ ให้ความรู้ความเข้าใจในการสวมใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ การรักษาระยะห่าง การให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นะคะ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และ การช่วยในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เรามีการอบรมให้ความรู้ ให้กับนักศึกษาที่เข้ามารับการอบรมโดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรให้ความรู้จากคณะพยาบาลศาสตร์ ซึ่งเป็นคณะพยาบาลที่อยู่ในมหาวิทยาลัย ของเรานะคะ
ครับผมครับในส่วนของรูปแบบวิธีการจัดอบรมหรือว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างที่ได้จัดให้กับนักศึกษามทรธัญบุรีในการเป็นอสมมทรธัญบุรีครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาเราจัดอบรมผ่านมาแล้ว 4 รุ่นนะคะ หัวข้อการให้ความรู้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่ของความ เป็นพลเมืองดีของนักศึกษาให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ การปลูกจิตสำนึกการประหยัดพลังงานไฟฟ้า การประเมินสุขภาวะนะคะ สุขภาพ การใช้ยาสามัญประจำบ้าน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการป้องกันโรคโควิด-19 โรคทางเดินหายใจ และเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดในการติดเชื้อด้วยค่ะ ซึ่ง 4 รุ่นนี้นะคะ เป็นจำนวนนักศึกษาที่ผ่านการอบรมและได้ขึ้นทะเบียนเป็นอสม.มทรธัญบุรีจำนวน 183 คนค่ะ
ครับผมในส่วนของนักศึกษาที่อบรมไปแล้วครับได้มีการรายงานผลยังไงบ้างเช่นมีการรายงานในแต่ละเดือนไหมหรือว่าตัวนักศึกษาเองต้องมีการรายงานผ่านระบบอะไรบ้างครับผม
ค่ะ นักศึกษาอสมที่ผ่านการอบรมและได้ขึ้นทะเบียนเป็นอสมแล้วนะคะ เราจะให้นักศึกษานั้นลงปฏิบัติงานในพื้นที่ ในจุดคัดกรองตามสถานที่ให้บริการต่างๆ เช่น สถานบริการสถานการกีฬาค่ะ นักศึกษาอสมก็จะช่วยคัดกรองในส่วนของการวัดอุณหภูมิไข้นะคะ ให้กับเพื่อนนักศึกษาหรือบุคลากรหรือบุคคลภายนอกที่มาขอใช้สถานที่ของเรา รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆนะคะที่มีการจัดประชุม มีผู้คนมาจำนวนมาก จะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ใช้เครื่องเทอร์โมสแกนของฝ่าย ฝ่ายก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ประจำเครื่องเทอร์โมละ2คนนะคะ เพื่อดูอุณหภูมิของผู้เข้าร่วมประชุมในแต่ละครั้ง หรือแม้กระทั่งงานโครงการกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่มีการจัดขึ้น เราก็จะมีเจ้าหน้าที่และเครื่องเทอร์โมสแกนประจำจุดณสถานที่นั้น พร้อมทั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ รวมไปถึงการติดสติกเกอร์คัดกรองด้วยค่ะ และนักศึกษานะคะที่ ปฏิบัติงานแล้วน้องจะต้องไปรายงานการปฏิบัติงาน รวมถึงภาพถ่ายต่างๆที่น้องได้ลงพื้นที่นะคะ ลงไปใน เว็บของ Volunteer นะคะ rmutt.ac.th นะคะ และมีในกลุ่มของ LINE Chat เพื่อเป็นการแลกคุยเป็นการแลกเปลี่ยนการคุยนะคะ ว่า จะมีกิจกรรมใดๆต่อไปและใครทำอะไรมาแล้วบ้างนะคะ และกิจกรรมดีๆนี้นะคะ นักศึกษาที่ รายงานผลการปฏิบัติงาน น้องจะได้ค่าตอบแทน 6 เดือนแรกจะได้คนละ 1,000 บาทนะคะ 6 เดือนหลังจะได้คนละ 100 บาทค่ะหมวดงานบริการของอสม.ที่น้องจะลงพื้นที่แล้วก็ได้บันทึกการปฏิบัติงานนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหมวดของการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ เช่นการแจ้งเตือนการใส่หน้ากากอนามัยให้กับเพื่อนในที่สาธารณะ การแจ้งเตือนการล้างมือนะคะ รวมไปถึง การรวมไปถึงการแจ้งซ่อมอุปกรณ์ต่างๆเช่นอ่างล้างมือล้างหน้าไฟฟ้ามันไม่ใช่ว่าอสม.ของเราเนี่ยจะดูแลในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคเท่านั้นนะคะก็จะดูรวมไปถึงของการประหยัดพลังงานการช่วยมหาลัย ในทุกส่วนอาจจะเป็นในเรื่องของเห็นเพื่อนนักศึกษามีปัญหาเป็นโรคซึมเศร้าพบเห็นที่ไหนก็อาจจะแจ้งทางกองพัฒนานักศึกษาเพื่อดำเนินการช่วยเหลือนักศึกษาได้ทันท่วงทีต่อไปได้นะคะในหมวดของการป้องกันอุบัติเหตุนะคะก็จะมีในเรื่องของการแจ้งเตือนการใส่หมวกกันน็อกเนาะ ไม่ซ้อน3นะคะการแจ้งเตือนการขับรถเร็วเกินกำหนดนั่งซ้อนท้าย จักรยานยนต์เกิน3คนขึ้นไป ซึ่งมันไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการช่วยเหลือผู้เกิดอุบัติเหตุและได้รับบาดเจ็บคือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการแจ้งมายังห้องพยาบาลของมหาวิทยาลัยซึ่งเรามีคุณหมอให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ หมอช่วงเช้านี่คือจะมาเวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะคะและตอนบ่ายจะเป็นเวลาบ่ายโมงถึง 16 นาฬิกาค่ะ และในส่วนของทุกๆวันเราก็จะมีพี่พยาบาลที่ประจำห้องพยาบาลอยู่ด้วยเพื่อให้ความช่วยเหลือการปฐมพยาบาล ให้กับนักศึกษานะคะทุกคนเสาร์อาทิตย์เราก็ทำค่ะยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ หมวดของการช่วยเหลือภาวะฉุกเฉินและอุบัติเหตุนะคะก็จะเป็นในเรื่องของช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินเช่น ถูกสัตว์กัดต่อยรับประทานยาผิดเป็นต้นได้รับการแจ้งเราก็จะประสานและเข้าช่วยเหลือทันท่วงทีนะคะ ค่ะ
ครับในส่วนของอสมมธัญบุรีครับนักศึกษาหลายคนที่เข้าการรับการฝึกอบรมไปแล้วครับเคยมีปัญหาติดขัดกับระหว่างการประสานงานมาเช่นนักศึกษาช่วยเหลือคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วประสานต่อไม่ได้อย่างเงี้ยทางฝ่ายอนามัยจะมีข้อแนะนำหรือข้อเสนอยังไงให้นักศึกษาเพิ่มเติมไหมครับเช่นเหมือนนักศึกษาเจออุบัติเหตุแต่ตัวเองลืมว่าตัวเองต้องทำหน้าที่อะไรตรงนั้นนะครับในตรงนี้เราได้มีการให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในกลุ่ม Open Chat ไหมครับว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์จริงๆเราจะให้นักศึกษาคนที่เป็นอสมมทรธัญบุรีทำอะไรก่อนเป็นอย่างแรกผมเชื่อว่านักศึกษาอาจจะตกใจครั้งแรกแล้วก็ครั้งต่อไปก็จะรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูก
ค่ะ นักศึกษาสามารถแจ้งพี่รปภ.นะคะที่ประจำจุดต่างๆตามอาคารได้เลยนะคะพี่รปภ.จะมีวอเนาะ ส่งสัญญาณแจ้งเตือนมายังที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยของหน่วยงานกองอาคารสถานที่ค่ะและหน่วยงานกองอาคารสถานที่จะลงพื้นที่รวมถึง พี่ที่ขับรถพยาบาลประจำห้องพยาบาลก็จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือโดยทันท่วงทีค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเคสแบบเร่งรักด่วนนะครับก็ถ้าผู้ฟังนะครับมีบุตรหลานนะครับหรือว่าไม่ได้เป็นอสมก็ได้นะครับแต่อยู่ในมหาวิทยาลัยครับเกิดเหตุการณ์นี้ครับสามารถแจ้งไปที่หน่วยรักษาความปลอดภัยได้ตามสี่แยกหรือตามอาคารตึกได้เลยเนื่องจากว่าจะมีรถเจ้าหน้าที่หรือว่า ambulance ของมหาวิทยาลัยครับอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงๆหรือว่านักศึกษาที่ยังฟังอยู่นะครับก็สามารถปฏิบัติเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับมหาวิทยาลัยนะครับยังมีในส่วนของรถ ambulance ในการรับส่งนักศึกษาจากภายในไปข้างนอกหรือว่านักศึกษาที่ป่วยครับก็สามารถนำไปส่งที่โรงพยาบาลได้เช่นกันครับผู้ฟังครับในเรื่องของอสมมทรธัญบุรีนะครับก็จัดมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็จำนวนประมาณ100กว่าคนได้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้กับนักศึกษารวมไปถึงเป็นหูเป็นตาให้กับนักศึกษามทรธัญบุรีด้วยเนื่องจากว่าจำนวนนักศึกษาที่มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเรายังมาพูดคุยกับอสมมทรธัญบุรีกันต่อนะครับว่าในรูปแบบไหนรวมไปถึงอาจจะพบกับวิทยากรด้วยนะครับ
ร่วมพัฒนาและเผยแพร่นวัตกรรมสู่ชุมชนโดย USR Rmutt ศูนย์บริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยี สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อชุมชน สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และวิทยุราชมงคลธัญบุรี
ครับผมกลับเข้าสู่รายการมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนครับเรายังพูดในหัวข้อเรื่องของอสมมทรธัญบุรีนะครับก่อนหน้านี้นะครับเราได้พูดคุยกับหัวหน้าฝ่ายสุขภาพและอนามัยในการจัดโครงการอสมมทรธัญบุรีซึ่งเราได้จัดไปแล้วนะครับประมาณ4รุ่นด้วยกัน183คนนะครับเป็นจำนวนนักศึกษาที่อาสาสมัครมาอบรมเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับตอนนี้ครับเราอยู่กับวิทยากรหรือว่าอาจารย์ที่ให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆในโครงการอสมมทรธัญบุรีนะครับอยากให้อาจารย์แนะนำตัวสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะอาจารย์นิยมมาชมพูนะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะคะของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะแล้วก็ในหัวข้อที่อาจารย์รับผิดชอบนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยสำลักสิ่งแปลกปลอมแล้วก็การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งในรายละเอียดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ4หัวข้อนะคะที่สอนก็คือในเรื่องของการเฝ้าระวังและการป้องกันโควิด -19 นะคะบทบาทหน้าที่ของอสมมทรนะคะแล้วก็หัวข้อที่2นี่คือเรื่องของหลักการประเมินภาวะสุขภาพแล้วก็การประเมินสัญญาณชีพนะคะแล้วก็หัวข้อที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็การใช้ยาสามัญประจำบ้านและยาที่สำคัญนะคะแล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อที่อาจารย์รับผิดชอบก็คือในเรื่องของผู้ป่วยสำลักสิ่งแปลกปลอมแล้วก็การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานค่ะ
ครับผมครับในส่วนของหัวข้อที่อาจารย์ได้บรรยายเนี่ยครับ ในช่วงขณะที่สอนทั้งภาคทฤษฎีหรือว่าปฏิบัติก็ตามเนี่ยครับอาจารย์พบเห็นในเรื่องของนักศึกษาครับมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดในการอบรมครั้งนี้เนื่องจากว่าตัวนักศึกษาเองครับมีความหลากหลายทางด้านคณะแล้วก็สาขาครับอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมครับ
ค่ะในหัวข้อของที่อาจารย์รับผิดชอบนะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ ก็จะมีในข่าวออกบ่อยเนาะเวลาแบบคนที่แบบประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะคะแล้วก็คือเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาที่เข้ามาร่วมใน การอบรมในครั้งนี้นะคะก็จะให้ความสนใจค่อนข้างโอเคในหัวข้อนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะแล้วก็สามารถนำไปใช้กับคนใกล้ตัวญาติหรือว่าเวลาไปเจอเหตุเนี่ยค่ะก็สามารถมีความมั่นใจในการที่จะไปช่วยเหลือได้นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะแบบมั่นใจไปช่วยคนได้กลัวว่า ถ้าช่วยไปแล้วจะอาจจะทำให้เขาแบบเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าช่วยไม่ถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยจะค่อนข้างให้ความสนใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคการสอนของอาจารย์ด้วยแล้วก็การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ค่ะ ให้นักศึกษาเนี่ยสนใจมากขึ้นอาจจะมีการตอบ เล่นเกมหรือว่าตอบคำถามอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักศึกษาเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องที่เราเรียนอยู่นะคะก็ค่อนข้างถือว่าให้ความร่วมมือค่อนข้างดีนะคะ
ครับผมครับในส่วนของการบรรยายในทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติก็ดีครับอาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำนะครับกับลูกศิษย์แล้วก็ได้บอกกับเราไปในเรื่องของการสอนนะครับท่านผู้ฟังครับในส่วนของการอบรมอสมเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็จะ มีการจัดอบรมไปเรื่อยจนกว่า สถานการณ์ช่วงนี้นะครับจะดีขึ้นนะครับทางมหาวิทยาลัยก็จะกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักศึกษาที่อยากเป็นอาสาสมัครนะครับหรือว่าอสมมทรธัญบุรีเพิ่มเติมก็ยังจะมาพบกับอาจารย์นิยมเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการบรรยายหัวข้อต่างๆนะครับอยากให้อาจารย์ นิยมครับ พูดเล่าเรื่องตอนประสบการณ์ในการสอนในครั้งนั้นครับว่าแต่ละรุ่นนะครับเป็นยังไงเรามีวิธีรับมือยังไงบ้างขณะที่เด็กครับมีความหลากหลายอยู่แล้วครับเราในฐานะที่เป็นอาจารย์นะครับอาจารย์คิดว่าเจอเด็กที่มาอบรมในครั้งนี้มีความแตกต่างกันยังไงแล้วมีเคสกรณีศึกษาบ้างหรือเปล่าว่าเช่นเจอเด็กกลุ่มนี้แล้วไม่เหมือนเด็กอีกกลุ่มนึงเลยแล้วอาจารย์จะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไหมหรือว่าจะใช้วิธีแบบเดิมหรือปรับ เขาเรียกว่า รูปแบบกลยุทธ์ในการสอนเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวอาจารย์ต้องขอแนะนำทีมของอาจารย์ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มีอาจารย์อยู่คนเดียวที่ไปนะคะ ก็จะมีในเรื่องของวิทยากรนะคะ ที่เป็นหัวหน้าทีมก็คืออาจารย์สุวิมลพนาวัฒนกุลนะคะ ที่เป็นหัวหน้าทีมของเรานะคะ แล้วก็มีอาจารย์ดร.อุไรนิโรจน์นันท์นะคะ แล้วก็อาจารย์ดร.มาลีเกื้อนพกุลนะคะ ซึ่งจะแบ่งหัวข้อกันอย่างที่บอกไปทั้งหมด4หัวข้อนะคะ แล้วก็นักศึกษาที่มานะคะ คือความคาดหวังของเราที่เรา พัฒนาอสม.มทรเนี่ย ก็คืออยากจะให้นักศึกษาเนี่ยที่เข้ามาร่วมโครงการเนี้ยเป็นตัวแทนของนักศึกษาทั้งมหาลัยนะคะ ที่อาจจะเป็นตัวแทนและเป็นโรโมเดลที่ดีที่จะเอาไปแนะนำในด้านสุขภาพสำหรับนักศึกษาทุกคน เราอาจจะสอนไม่ได้สอนทั้งหมดทั้งมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ อาจจะเป็นตัวแทนเฉพาะบางส่วนมานะคะ คราวนี้ ในขณะที่มีการสอนมันจะมีที่สังเกตอยู่นะคะ บางครั้งเนี่ยเราจะสอนเรื่องการแนะนำเรื่องด้านสุขภาพ แต่มีนักศึกษาบางคนก็ยังสูบบุหรี่อยู่ สังเกตเห็นนะคะ แล้วพอเลิกคาบเนี่ยเลิกเวลาแบบเลิกกับแต่ละเปลี่ยนแต่ละฐานอะไรเงี้ย เด็กก็จะไปสูบบุหรี่กัน เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่านักศึกษาเนี่ย ถ้าได้เป็นอสม.แล้ว ถ้าสมมติเราเป็นแบบอย่างที่ดีเราอาจจะเลิกบุหรี่ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยเห็นสิ่งที่มันเห็นสำคัญว่าการเลิกบุหรี่เนี่ยมันมีความสำคัญต่อสุขภาพนะอะไรเงี้ยค่ะ ตรงจุดนี้มันจะค่อนข้างยากที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักศึกษาที่มาเป็นอสม.เนี่ยปรับเปลี่ยนได้แบบ เขาเรียกว่าไงคะอาจจะปรับเปลี่ยนทันทีเลยไม่ได้แต่จะพยายามให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญนะคะแต่ว่ากลวิธีนี้คือเราจะต้องให้นักศึกษามีส่วนร่วมนะคะก็คืออาจจะต้องให้เขามีการตอบมีการถามไม่ใช่ว่าสอนทฤษฎีแบบ เพียวๆอย่างเดียวอาจจะมีการเล่นเกมบ้างเพื่อจะกระตุ้นให้นักศึกษากลุ่มนี้ให้ความสนใจนะคะแล้วก็วิชาภาคปฏิบัติก็ค่อนข้างถือว่า จะค่อนข้างดีเพราะว่านักศึกษาทุกคนจะได้ลงมือปฏิบัติเองเลยนะคะโดยเฉพาะในฐานของอาจารย์เนี่ยเกี่ยวกับการสำลักสิ่งแปลกปลอมนะคะก็จะมีในเรื่องของการ ทดสอบว่าถ้ามีผู้ป่วยสำลักสิ่งแปลกปลอมต้องทำยังไงจะป้องกันไม่ให้สิ่งสำลัก สิ่งแปลกปลอมนั้นเข้าไปอุดทางเดินหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีการกดนวดหัวใจอย่างไรที่ถูกวิธีตำแหน่งการกดแบบไหนลึกเท่าไหร่หรือว่าความเร็วอัตราเร็วเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะรู้หลักในการเข้าไปช่วยเหลือนะคะว่ามันต้องเน้นอะไรบ้างนะคะถือว่าเด็กนักศึกษาทุกคนที่เข้ามาในโครงการนี้พอผ่านในช่วงปฏิบัติถือว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะค่อนข้างให้ความร่วมมือดีนะคะแล้วก็เราจะมีการสอบ post test หลังจากที่ เรียนไปแล้วถือว่าคะแนนเนี่ยทางท่านหัวหน้าที่ทางอนามัยน่าจะให้ข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะว่าคะแนนค่อนข้างถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ที่ทำมานะคะก็ในส่วนเรื่องการฝึกปฏิบัติจะมีประมาณนี้นะคะ
ครับผมครับผมอาจารย์ครับในฐานะอาจารย์ที่อยู่คณะพยาบาลศาสตร์นะครับในช่วงของสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้นะครับอาจารย์มีวิธีแนะนำยังไงให้กับผู้ฟังที่ฟังอยู่ในช่วงตอนนี้ครับว่าเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงที่ถูกต้องหรือบางคนฟังดูโฆษณาแล้วยังไม่เข้าใจอาจารย์จะมีวิธีแนะนำสั้นๆหรือให้เข้าใจง่ายๆสำหรับผู้ที่ฟังอยู่ครับในการป้องกันส่วนของโควิด-19 ในครั้งนี้ครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราการป้องกันโควิด -19 เนี่ยเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนเลยนะคะ1เราต้องทำ ป้องกันตัวเองก่อนก็คือ1อะไรล้างมือถูกต้องไหมคะเวลาจะสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องล้างมือตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกบิด นะคะหรือว่าสัมผัสเวลาสแกนบางทีมันมีการสแกนนิ้วมือก็มีเห็นจากคลัสเตอร์ของจุฬาลงกรณ์ก็ติดจากการที่ไปสแกนนิ้วมือถูกต้องไหมคะแล้วติดกันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะเราต้องป้องกันและก็ล้างมือให้ถูกวิธีนะคะซึ่งขั้นตอนการล้างมือเนี่ยทางอสมมทรก็น่าจะแนะนำได้ดีมากเพราะว่าเราได้ทำการสอนไปแล้ว2ก็คือในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หน้ากากอนามัยเนี่ยอาจจะเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้อง ใส่ไว้ตลอดเวลาที่เราออกไปนอกข้างนอกค่ะก็คือว่า เป็นการป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปบอกคนนั้นคนนี้ได้แต่ว่าตัวเราเองต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะก็คืออาจจะแบบ ต้องเว้นนิดนึงว่าเราเพราะเราไม่แน่ใจว่าใครมีเชื้ออยู่บ้างเพราะบางครั้งเนี่ยไม่มีการแสดงอาการก็มีเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นเราทำซะว่าเราทุกคนเนี่ยทำเหมือนทุกคนเนี่ยติดเชื้อค่ะเราก็ต้องป้องกันแบบนั้นเลยนะคะหลังจากนั้นก็คือเราต้อง เขาเรียกว่าปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของที่รัฐบาลแนะนำมาถือว่าใช้ได้แล้วในเรื่องของการไป ที่ไหนก็ตามก็มีการใช้แบบลงทะเบียนใช่ไหมคะไทยชนะหรือเปล่าคะ หรือว่าใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นไทยชนะเหมือนกันในเรื่องของการสแกน
ไทยชนะเนาะ
QR code
โอเคเพราะว่าเผื่อมันมีปัญหาว่าเจอผู้ติดเชื้อขึ้นมาเขาจะได้ตามตัวได้แล้วเราจะได้กักตัวนะคะหรือว่าเราจะเดินทางไปในที่ที่มีความเสี่ยงเราอาจจะต้องกักตัวรายงานข้อมูลที่เป็นจริงไม่ใช่ปกปิดข้อมูลเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเรากักตัวหรือว่าทำถูกต้องตามมาตรการแล้วอะค่ะการแพร่ระบาดแบบคลัสเตอร์ที่มันเยอะๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นบางทีมันมีการปกปิดข้อมูลไม่อยากให้เพื่อนรู้ไม่อยากโดนกักตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอยากจะให้ปฏิบัติให้ ตรงตามมาตรฐานหรือมาตรการที่รัฐบาลเขาแนะนำไว้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ
ครับผมครับสำหรับผู้ฟังครับที่ฟังอยู่เราก็ได้ทราบข้อมูลในเกี่ยวกับการดูแลหรือว่าการป้องกันตัวเองในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะมีวัคซีนเข้ามาแล้วนะครับแต่เราก็ยังต้องดูแลตนเองอย่างที่อาจารย์นิยมได้แนะนำให้กับผู้ฟังไปนะครับเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับในหัวข้อของอสมมทรธัญบุรีนะครับก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังแล้วก็ท่านที่ผู้ฟังอยู่อาจจะมีในเรื่องของอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับกับทางกองพัฒนานักศึกษาได้เลยนะครับหรือติดต่อสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อมาที่ครับกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ39หมู่1ตำบลคลอง6อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีหรือมาโทรมาที่ 025494030 นะครับก็ รับฟังข้อมูลต่างๆนะครับหรือสอบถามได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับโครงการอสมมทรธัญบุรีก็ต้องจบลงแล้วกับรายการมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับก็ คุณน้ำอิงมาลัยนะครับก็หัวหน้าฝ่ายสุขภาพและอนามัยแล้วก็อาจารย์นิยมมาชมพูมากเลยนะครับอาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้ครับผมนายสุพจน์ ลานนท์แล้วก็อาจารย์นิยมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมพัฒนาและเผยแพร่นวัตกรรมสู่ชุมชนโดย USR Rmutt ศูนย์บริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยี สู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อชุมชน สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และวิทยุราชมงคลธัญบุรี